เรียนท่านผู้อำนวยการฝึกนะครับท่าน คณะวิทยากรนะครับแล้วก็ท่านผู้ร่วมรับการฝึกอบรมที่เคารพทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมสุริยาศิรวรรณนะครับ ผู้อำนวยการลูกเสือโรงเรียนบ้านนาสว่างนะครับแล้วก็ เป็นสมาชิกกลุ่มที่สี่นะครับ วันนี้ได้รับความ เมตตานะครับให้โอกาสนะครับจาก คณะวิทยากรนะครับให้เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับในประเด็น ของการ สนทนานะครับในเรื่องอุปสรรคนะครับในการพัฒนาลูกเสือไทยนะครับ ซึ่ง ทุกหน่วยงานทุกระดับนะครับก็อาจจะมีปัญหาเหล่านี้นะครับตั้งแต่ระดับสูงกลางแล้วก็ล่างนะครับถึงหน่วยผู้ปฏิบัตินะครับและในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากหลายหน่วยงานนะครับก็ จะขออนุญาต นำเรียนนะครับรายละเอียดของผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่ร่วมสนทนาอภิปรายในวันนี้นะครับก็จะขออนุญาต แนะนำท่านแรกก่อนนะครับ ท่านแรกนะครับเป็นท่าน ทิตินันท์นันทศรีนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬครับ อีกท่านหนึ่งนะครับเป็นหน่วยประสานท่านหนึ่งนะครับท่านนิรันดร นันทศรีนะครับผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือนะครับจาก สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬครับผม และก็ท่านที่สามนะครับ เป็นท่าน รัตนา จันทโคตรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงสว่างนะครับสพบึงกาฬครับผม ส่วนหน่วยปฏิบัติอีกท่านหนึ่งนะครับเป็น ท่านพิษณุพงศ์ธนคำดีนะครับเป็นอาจารย์จากวิทยาลัยเทคนิคเซกาครับผม ครับก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒินะครับสำหรับการอภิปรายนะครับในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จะแบ่งเป็นสองรอบด้วยกันนะครับก็คือ ในประเด็นอุปสรรคนะครับในการพัฒนาลูกเสือไทยนะครับก็ขออนุญาตให้จะขออนุญาตผู้ทรงคุณวุฒินะครับได้นำเสนอที่เป็นประเด็นอุปสรรคนะครับในรอบแรกนะครับท่านละห้านาทีนะครับอันนี้คือเงื่อนไขนะครับส่วนรอบที่สองนะครับก็จะขออนุญาตให้ท่านได้ นำเสนอนะครับวิธีการสนับสนุนหรือแก้ไขปัญหานะครับโดยการ โดยจะขออนุญาตนะครับให้ท่านได้เสนอแนะวิธีแก้ไขปัญหานะครับท่านละสองนาทีนะครับและตอนนี้นะครับก็ ถึงเวลาที่สมควรแล้วนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านแรกก่อนนะครับท่านนั่งอยู่ทางด้านขวามือสุดของผมนะครับ ท่านรองทิตินันท์นันทศรีนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬครับในฐานะที่เป็นหน่วยที่เป็นเหมือนกับเป็นหน่วยนโยบายนะครับหน่วยที่อยู่สูงสุดนะครับของสถานศึกษาของเรานะครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ขอบคุณ
ท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ ครับพี่น้องลูกเสือครับ ลูกเสือเนี่ยนะครับ ถ้าจะดูแล้วเนี่ย เท่าที่พวกเราได้รับฟัง รับฟังมาเนี่ย ก็จะมีกฎระเบียบที่เกี่ยวข้อง มีพระราชบัญญัติ พวกเราเนี่ยเป็นบุคลากรทางการลูกเสือนะครับ แล้วก็มีบทบาทหน้าที่ ตามตำแหน่งต่างๆถ้ามองดูในภาพรวมจริงๆนะครับวันนี้ก็ อาจจะพูดในลักษณะคล้ายๆกับสัมมนาทางวิชาการนะครับ อาจจะพลาดพิงไปบ้างอะไรต่างบ้างนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับ ในส่วนของที่ผมมองนะครับผมจะมองเป็นปัญหาอุปสรรค ในการบริหารจัดการ ลูกเสือของของไทย นะครับ ในมุมมองนะครับในสภาพที่พวกเราเห็นกันอยู่ ถ้าเป็นผมจะมองในมิติของของเขตนะครับของเขตพื้นที่การศึกษา นะครับ ถ้าจะมองในส่วนนี้ผมจะมองเป็นสี่มิตินะครับมิติแรกก็คือเรื่องของ โครงสร้าง โครงสร้างการบริหารนะครับตั้งแต่สภาลูกเสือ ไล่ลงมาถึงลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา ในมุมมองเนี่ยผมมองว่า ถ้าไล่สภาลูกเสือเนี่ย ผมก็ยังไม่ทราบว่าไม่เห็นการประชุมสักทีนะครับ กรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมาเนี่ย ไม่ ไม่เกินแปดสิบท่านเฉพาะผู้ทรงคุณวุฒินอกจากนั้นโดยตำแหน่งก็ผบเหล่าทัพอะไรต่างๆปลัดกระทรวงรัฐมนตรีเยอะแยะไปหมดนะครับ นี่แหละก็ ยังไม่เห็น นโยบายนะครับในพรบบอกว่ามี อำนาจหน้าที่อยู่สามข้อ วางนโยบายส่งเสริมความมั่นคงก้าวหน้าของกิจการลูกเสือ แล้วก็ ตรวจสอบรายงานประจำปีของคณะกรรมการบริหารลูกเสือ เมื่อกลับมาถึงอีกนะครับชุดที่สอง กรรมการก็เยอะอีกผมว่าเทอะทะแล้วก็ ผมยังไม่เห็นท่านรัฐมนตรีนะครับที่เข้ามาในประชุมคณะกรรมการบริหารลูกเสือสักครั้ง นะครับถ้าท่านลองไปเสิร์ชดู ข่าวสำนักงานรัฐมนตรีเนี่ย เพราะนั้นเนี่ย ผมว่า ในในในมุมมองเนี่ยว่า ผู้หลักผู้ใหญ่เรา ซึ่งโดยเฉพาะท่านประธาน ไม่ว่าจะเป็น สภา ลูกเสือไทยนายกรัฐมนตรีหรืออุปนายกท่านรองนายก หรือสวมหมวกหลายใบเกินไปถ้ามองนะถ้ามอง แล้วก็ ไม่ได้วางนโยบายจริงๆจัง นะครับ รวมแล้วมาถึง มาถึงจังหวัดอีกนะครับ จังหวัดก็ ยิ่งมีศึกษาอีก นะครับเดี๋ยวท่านตัวแทนทางศึกษาก็จะคุยกันว่า เออเรา เอ่อ มันซับซ้อนมันสลับซับซ้อนมากเกินไปหรือเปล่านะครับที่จริงแล้วเนี่ย ลูกเสือของต่างชาติทุกคนสามารถสมัครเป็นลูกเสือได้ของเราส่วนใหญ่ก็ อยู่ในระบบโรงเรียนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็อยู่ระดับประถมศึกษานะครับเป็นหลักเพราะฉะนั้นผมมองมองในมิตินี้ว่า หน่วยงานก็จะมาถึงเขตพื้นที่การศึกษา แล้วเขตพื้นที่การศึกษาก็ยังมีผู้แทนจาก หน่วยงานต่างๆซึ่งบางครั้งบางคราวเนี่ย เขาไม่ พูดง่ายครับภารกิจของเขาเยอะอยู่แล้ว นะครับก็ยังมอบภารกิจ ลูกเสือเพราะนั้นเนี่ยมองว่ามันต้องมีการปรับนะครับหรือแก้ไขเดี๋ยวเดี๋ยวคุยรายละเอียดต่อไปนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เรื่องงบประมาณ งบประมาณที่ลงมาสู่เขตพื้นที่การศึกษาผมมองแล้วไม่เป็นระบบ แล้วก็ไม่ต่อเนื่องสรชกับกระทรวงเนี่ย เพราะว่าสรชในกำกับของกระทรวงศึกษาธิการ คุยกันหรือเปล่า เห็นแต่ละปีก็ มีเฉพาะจัดงบ ลูกเสือ ต้านยาเสพติด จัดมาให้แล้วก็บางปีก็ได้บางปีก็จัดบางปีก็ไม่จัดให้ นะครับ แล้วยิงมือการเนี่ย เราขอจัดตั้งค่ายลูกเสือที่โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงเนี่ย ก็ปรากฏว่า มีปัญหาทาง กับ ธนารักษ์ พื้นที่ของบึงกาฬ เพราะว่าต้องเช่าอะไรต่างๆเอ๊ะ ผมก็มองว่า มันต้องไปแก้หรือเปล่าแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับส่วนนี้ว่าทำเพื่อถ้าทำเพื่อประโยชน์สาธารณะจริงๆเนี่ย มันน่าจะให้ฟรี ยกเว้นค่าธรรมเนียมหรือ ค่า ภาษีค่าอะไรเขาคิดเขามองในมุมมุมว่าเมื่อเราตั้งค่ายขึ้นมาแล้วเนี่ยเราจะมีรายได้ เขาคิดในมิตินั้นอย่างเดียว นะครับหน้าที่เขา เก็บภาษีเก็บเรื่องนั้นต้นนั่นนี่นะครับนี่แหละก็เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับที่ ที่ที่ที่ในเขตพื้นที่มองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องขวัญกำลังใจ ของบุคลากรทางการลูกเสือเนี่ยแหละ โอเคนะครับสังเกตได้จากเราเข้ามาอบรมเนี่ยมาพัฒนา บางท่านก็ เสียค่าใช้จ่ายโดยตัวเอง บางท่านโรงเรียนพอมีกำลังก็ โรงเรียนก็ช่วย นะครับ จะมีน้อยนักนะครับที่จดจัดอบรมให้ฟรีๆนะครับจัดอบรมให้ฟรี มันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะนะครับ เอ๊ะถ้าเขตพื้นที่หรือคณะกรรมการบริหารนโยบาย นโยบายลูกเสือเนี่ยนะครับโดยรัฐมนตรีนี่ ออกแบบดีๆเป็นระบบ นะครับให้งบประมาณมา จัดให้ฟรีไปเลยเนี่ยผมว่ากิจการลูกเสือของเราเดินได้แล้วก็เดินได้ดีด้วยนะครับในมุมมอง นะครับ และก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เห็นง่ายๆนะถ้าเรื่องยาเสพติดเนี่ย ปราบไม่ได้สักทีแต่ลูกเสือเห็นมรรคเห็นผลเนี่ย ความดีความชอบเนี่ย เรื่องของลูกเสือผมไม่เห็นเลย นะครับมันน่าจะมีเหมือนเรื่องยาเสพติดบ้างหรือเงินค่าเบี้ยพัดค่าพลวุฒิอะไรต่างๆค่าตำแหน่งให้ มันถึงจะ ตอบโจทย์สร้างขวัญกำลังใจและที่สำคัญลูกเสือที่ทำไม่ว่าจะลูกเสือจิตอาสาในปีนี้ที่เราอบรมกันพัฒนากัน นะครับ ถ้ามีผลงานโดดเด่นดีเด่นและก็ทำจริงจังเนี่ยนะครับก็ยกย่องเชิดชูเกียรติให้ทุนการศึกษาด้วยอะไรก็ได้แล้วแต่ อันนี้ก็ เป็นปัญหานะครับเรื่องขวัญกำลังใจครับท่าน
ครับขอบคุณครับท่าน แรกนะครับท่าน รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบึงกาฬนะครับ ครับผมขอบคุณครับตรงเวลาพอดีเลยนะครับครับครับท่านถัดไปนะครับอยู่ด้านขวามือชิดกับขวามือผมนะครับท่านตัวแทนจากศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านนิรันดร์อันทศรีนะครับขอเรียนเชิญครับ
ขอบคุณครับท่านวิทยากรครับผม ผมนายนิรันดร์ อันทศรีนะครับตำแหน่ง นักวิชาการศึกษาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬก็คือ ในการปฏิบัติงานก็คือมันเริ่มตั้งแต่สมัย ขอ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 ย้อนประวัตินะฮะก็คือ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จากคำสั่งที่ สิบเก้าทับสองห้าหกศูนย์ ก็คือ แยก ศึกษาธิการจังหวัดแล้วก็มีกลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียน เดิมที่สรชก็กำหนดไว้ว่า แผนของสรชจะกำหนดไว้ว่า ศึกษาธิการจังหวัดจะเป็นหน่วยงาน เป็นสำนักงานลูกเสือจังหวัด ก็กำลังเปลี่ยนพรบแล้วก็ให้ลูกจ้างมาคนหนึ่ง พวกเราก็ทำงานไปประมาณได้สองปี แล้วทีนี้พรบก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ก็เลยกลับมาอยู่เขตเหมือนเดิม ก็คือในส่วนของการทำงานนี้ก็ทำมา สี่ห้า ปีแล้วครับผมก็จะพบปัญหาหลายๆอย่างทั้งปัญหาด้าน ด้านบุคลากรด้านทุนด้านหลายๆอย่างนะครับผมก็ ก็ผมก็ขอนำเสนอปัญหาที่สำคัญสำคัญ ก็เริ่มจากปัญหาแรกเลยครับก็ปัญหาการพรบลูกเสือ สองห้าห้าหนึ่ง ถามว่าพรบ ตัวนี้มันก็ใช้มานานแล้วนะครับผม แม้แต่คำว่า ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเขตหนึ่งเป็นสำนักงานลูกเสือจังหวัดมันก็มันก็ไม่ไม่ถูกแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนเป็นประถมแล้ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็ในส่วนของการทำงานก็เกิด โอเคนะครับผมก็คือตอน เขตหนึ่งก็เป็นสำนักงานลูกเสือจังหวัดแต่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดก็คือทำงานตามนโยบาย ของกระทรวง ซึ่งงานที่ที่ทำก็ก็มีหลายๆงาน เช่นงานประกวดระเบียบแถว ซึ่งถ้าพูดถึงก็ ในจังหวัดเรามีปัญหามาก ปัญหาเรื่องอะไร เรื่องไม่ค่อยมีคนส่งไม่มีคนสนใจ ผู้ปฏิบัติงานด้าน ลูกเสือในจังหวัดก็ไม่ค่อยมีคนส่ง แล้วก็โรงเรียนดีวิถีลูกเสือก็ไม่มีคนส่งครับ ปัญหาปัญหาก็เลย ก็ไม่รู้นะครับก็คือถ้าสมมติว่ามีใครสนใจก็ส่งก็ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมในในในส่วนของจังหวัดบึงกาฬ ในส่วนของของ ด้านบุคลากรนะครับบุคลากรด้านการลูกเสือของจังหวัดบึงกาฬก็ เท่าที่สัมผัสมา สี่ห้า ปีก็ นับคนได้ครับนับคนได้ แล้วก็ เฉพาะเรื่องเฉพาะวิชามีแค่คนสองคน อย่างเช่นวิชาบุกเบิก เราก็รู้เลยว่ามีใครถ้าสองคนนี้ไม่มาก็คือว่าจบเลย ก็เลยว่ามันเป็นปัญหามากเลยด้านบุคลากร ด้านการประกวดระเบียบแถวก็ดีหน่อยเพราะว่า ก็มีคนอบรมเยอะ เยอะเยอะพอสมควรก็ถ้าประกวดแต่ละทีก็ก็กรรมการก็เยอะมาก ครับผมแล้วปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือ เรื่องแรงจูงใจในการในการทำลูกเสือ ทำลูกเสือแล้วได้อะไรซึ่งถ้าพูดถึงว่า ไม่ได้อะไรเลยนะครับผม ทำมา ได้อย่างเดียวก็คือความสุขความสุข อบรมแต่ละทีก็ต้องควักเงินตัวเองเพื่ออบรม แล้วก็ไปแต่ละครั้ง ไปแต่ละครั้งอย่างเช่นไปอยู่ค่ายพักแรมห้าหกคืน แล้วเราก็ ใช้เงินตัวเองซึ่งซึ่งถ้าไม่รักจริงทำไม่ได้นะครับผมก็เลยก็เลยเบื้องต้นก็ขอเสนอปัญหาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับท่าน นิรันดร์ นันทศรีนะครับซึ่งเป็น ตัวแทนจากสาธารณการจังหวัดบึงกาฬนะครับครับท่านถัดไปนะครับเป็นเป็นหน่วยปฏิบัตินะครับที่อยู่ใกล้ชิด กับผู้เรียนนะครับเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการรัตนาจันทโคตรนะครับเรียนเชิญเลยนะครับ
หายใจไม่ออก ค่ะก็ ขอขอบคุณนะคะผู้ดำเนินรายการนะคะ จริงๆแล้วในส่วนของโรงเรียนนะคะ เป็นหน่วยงานที่คลุกคลีกับ การนำไปใช้มากที่สุดนะคะก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะคะว่า ถึงแม้ว่าในปัจจุบันนะคะ ทาง หลักสูตรของเรานะคะจะกำหนดให้กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะคะเป็น กิจกรรมบังคับที่ผู้เรียนทุกคนจะต้องเรียนนะคะ แต่ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าจริงๆแล้วนักเรียนหรือลูกเสือ ที่ เขาเรียนนั้นนะคะเขาไม่ได้ ทราบถึงความสำคัญหรือว่า มีความตระหนักแล้วก็เข้าใจถึง กิจการของลูกเสืออย่างแท้จริงนะคะ ประเด็นที่สองก็คือ คณะครูหรือว่าผู้ที่ทำหน้าที่ รับผิดชอบการสอนวิชาลูกเสือ ขาดความรู้ความเข้าใจ นะคะในการนำหลักการในการ สอนวิชาลูกเสือไป สอนให้กับผู้เรียน นะคะอย่างเช่นแล้วยิ่งที่เรามาอบรมวันนี้เราทราบว่า ในการสอนลูกเสือจะต้องมีแผนการสอนมี การกำหนดวัตถุประสงค์อะไรต่างๆแต่จริงๆแล้วในการปฏิบัติที่โรงเรียน น่าจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครูที่สอนลูกเสือ ไม่ได้ใช้แผนการสอนอย่างจริงจัง นะคะเอาประสบการณ์หรือเอาที่เคยบอกต่อๆกันมาไปสอนกับนักเรียนไปสอนให้กับนักเรียนนะคะ ประเด็นที่สามหรือปัญหาที่สามก็คือ ปัญหาบุคลากรทางการลูกเสือของเรา มีน้อย นะคะอาจจะเห็นได้ว่า อย่างโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ย มีครูที่สนใจลูกเสือจริงๆไม่กี่คนนะคะบางคนมี วุฒิก็จริงแต่ ไม่มี เขาเรียกว่าไม่มีความ สนใจหรือว่าไม่มี ความตระหนักที่ที่จะนำที่จะไปสอนให้กับนักเรียนก็ ห้อยไว้เฉยๆก็ไม่ได้จัดการเรียนการสอน นะคะ แล้วก็ สำหรับตัวนักเรียนเองนะคะ นักเรียนอย่าง ไม่ต้องเอาโรงเรียนอื่นไกลโรงเรียน ดิฉันเองเนี่ยนะคะ นักเรียนวันพุธปุ๊บจะมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือนักเรียนขาดเรียน คือเขาจะอ้างว่าที่เขาไม่อยากมาโรงเรียนวันพุธเพราะว่า ชุดลูกเสือเนี่ยมันร้อน นะคะมันร้อนแล้วก็เครื่องแต่งกายลูกเสือ มันค่อนข้างจะ คือเป็นอะไรที่ต้องเป็นระเบียบ ชัดเจนนะคะเด็กบางคน ไม่มี อุปกรณ์บางอย่างไม่มีผ้าผูกคอไม่มีบล็อกเกิลไม่มีเขาก็ไม่อยากมาแล้วนะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาอย่างหนึ่งนะคะของการพัฒนากิจการลูกเสือนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือในส่วนของงบประมาณ ในการจัดกิจกรรมลูกเสือแต่ละครั้ง อย่างเช่นการเข้าค่ายเดินทางไกลพักแรม เราใช้งบประมาณไม่น้อยนะคะ แล้วโรงเรียนขนาดเล็กอย่างโรงเรียนดิฉันเนี่ย บางทีจัดไม่ได้นะคะนักเรียนสี่สิบห้าคนนะคะ งบประมาณแทบจะไม่มีการจัดการกิจกรรมลูกเสืออยู่ค่ายพักแรมบางครั้ง นะคะเรา สามารถคือเราแทบจะจัดไม่ได้เลยนะคะบางทีเราก็ ใช้วิธีการไปร่วมกับ กลุ่มเครือข่าย อย่างเงี้ยซึ่งมันก็จะเป็นปัญหาในการ ขนส่งการเคลื่อนย้ายนักเรียน ในส่วนนี้นะคะก็ อันนี้คือปัญหาหลักๆเลยนะคะก็คือ อ ที่พบในโรงเรียน ส่วนมากนะคะก็ ในช่วงแรกก็ขอ เสนอปัญหาไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ผู้ทรงคุณวุฒินะครับที่อยู่ใกล้ชิดกับ กับผู้เรียนนะครับก็สะท้อนปัญหานะครับที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาลูกเสือไทยนะครับให้กับท่านผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบนะครับก็มีหลายประเด็นด้วยกันนะครับซึ่งผมจะขออนุญาตนำสรุปในหลังจากที่ท่านได้นำเรียนข้อมูลในประเด็นปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับในแต่ละท่านต่อไปนะครับต่อไปครับเป็นหน่วยงานที่อยู่ใกล้ชิดผู้เรียนนะครับแต่ว่าอยู่ในระดับที่ที่เป็นผู้ที่มีอายุวัยวุฒิมากขึ้นนะครับมีอายุมากขึ้นนะครับเรียนเชิญท่านอาจารย์พิษณุพงศ์ธนคำดีนะครับจากวิทยาลัยเทคนิคเซกานะครับเรียนเชิญครับ
ครับก็ขอบคุณท่านผู้ดำเนินรายการนะครับ สำหรับ ลูกเสือวิสามัญ นะครับก็เป็นหลักสูตรหนึ่งที่บรรจุไว้ใน หลักสูตรของปวชนะครับก็เรียนหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีเต็มๆนะครับสำหรับการเรียน ลูกเสือนะครับลูกเสือของเรียนสามัญเนี่ย ก็อย่างที่ท่านผู้ดำเนินรายการได้ได้ได้แจ้งมานะครับว่า เป็นลูกเสือที่มีอายุเยอะนะครับรองจากลูกเสือชาวบ้านนะครับก็คือเป็นลูกเสือรุ่นใหญ่แล้วนะครับ ทีนี้นะครับการบริหารจัดการนะครับหรือว่าการจัดกิจกรรมนะครับที่ เราดำเนินกิจกรรมนะครับก็ ในเราแบ่งเป็นสองเทอมนะครับเทอมแรกนะครับก็ จะเป็น กิจกรรมทบทวนนะครับทบทวน กิจกรรมลูกเสือโลกนะครับที่จะสอบนะวิชา สอบเครื่องหมายลูกเสือโลกตรงนี้นะครับสิบวิชานะครับหลังจากเรียนเสร็จนะครับเราก็จะจัดกิจกรรมเป็น เตรียมเป็นลูกเสือวิสามัญนะครับก็จะมีวิธีการนะครับมีวิธีการ นะครับประดับแถบสองสีนะครับอย่างเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็ในช่วงปลายเทอมนะครับเขาจะต้องเป็นลูกเสือวิสามัญโดยสมบูรณ์นะครับก็คือต้องประดับแถบสามสีนะครับก็จะเข้าพิธีเป็นทำกองนะครับนะหลังจากนั้นเทอมสองเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ วิชาพิเศษนะครับการเรียนวิชาพิเศษหรือว่าพวกวิชาบริการ นะครับออกบริการสู่ชุมชน นะครับนะก็อาจจะมีโครงการให้เด็กนะครับได้ ไปบริการนะครับอาจจะเป็นที่ชุมชนของตนเองนะครับเขียนโครงการขึ้นมานะครับในลักษณะแบบนี้นี่คือขอบเขตของ ลูกเสือวิสามัญโดยคร่าวๆนะครับทีนี้ปัญหาอุปสรรคนะครับที่ที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะแบ่งเป็น สามสามด้านด้วยกันนะครับด้านแรกก็คือด้านของตัวผู้เรียนเอง นะครับตัวผู้เรียนเองก็ลักษณะอาจจะคล้ายๆกันนะครับเนื่องจากว่า นักเรียนเนี่ยเขาเรียนมาตั้งแต่ลูกเสือสำรองสามัญสามัญรุ่นใหญ่ นะครับแล้วปวชเนี่ยเขาก็ยังมาเรียนอีก นะครับเขาก็ยังมาเรียนอีกนะครับก็ ทำให้อาจจะเกิดความเบื่อหน่ายนะครับเกิดความเบื่อหน่ายนะแต่จริงแล้วแต่ว่าเขาเขาไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่ หลักสูตรเขาต้องการก็คือการฝึกนะครับความอดทนความรับผิดชอบนะให้กับเด็กนะครับ นะแต่ว่าในในในแนวปฏิบัติจริงๆแล้วมันมีปัจจัยหลายอย่าง นะครับอย่างเช่นชุดนะครับก็คล้ายๆกัน นะครับ นะค่าใช้จ่ายที่พอเขาเข้าไปอยู่ในในในระบบแล้วอยู่ในวิทยาลัยแล้วเนี่ยทำในโรงเรียนแล้วเนี่ยนะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนะครับทีนี้ก็จะมีชุดลูกเสือเข้ามาอีกนะครับ ต้องซื้ออุปกรณ์ซื้อชุดเพิ่ม ก็ขาดทุนทรัพย์นะเพราะว่านักเรียนแถวบ้านเราเนี่ยก็อาจจะขาดเรื่องของ ปัจจัยนะครับที่จะมามามาสนับสนุนส่วนนี้นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ การปฏิบัตินะครับ การปฏิบัติก็ ส่วนมากแล้วอย่างลูกเสือที่ที่เราคุยกันก็คือ ท่านวิทยากรก็ได้แจ้งไปว่าเราทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับทีนี้ถ้าเป็นกิจกรรมกลางแจ้งก็ถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ก็โอเคนะครับแต่ว่าในในในส่วนของวิไลบาง บางวิไลนะครับก็ไม่มีพื้นที่ นะครับเนี่ยที่มีขนาดใหญ่ๆพอที่เราจะรวมนักเรียนทั้งหมดได้ลูกเสือทั้งหมดได้ นะครับก็ต้องไปใช้สนามฟุตบอลนะครับหรือการแจ้งที่มีแดดร้อนๆนะกิจกรรมที่เราทำก็อย่างเช่นเปิดกองนี้นะครับ ตากแดด นักเรียนลูกเสือเราตากแดดเป็นเป็นชั่วโมง นะครับ นี้นะครับก็เลยทำให้ ลูกเสือนี่เกิดเกิดความ เบื่อหน่ายนะครับบางทีก็เป็นลมด้วยลักษณะแบบนี้นะครับ ในส่วนที่สองก็คือส่วนของของ คุณครูผู้กำกับนะครับคุณครูผู้กำกับเนี่ยก็ จะคล้ายๆกันนะครับก็คือ คนที่จะรับผิดชอบโดยตรงเนี่ยมันไม่มีนะครับมันไม่มีนะครับ เวลาเราสอนลูกเสือลูกเสือมีเป็นร้อยนะครับแต่ผู้รับผิดชอบมีอยู่สองสามคนนะครับเวลาเราทำกิจกรรมก็จะมีปัญหา นะครับนี่คือในส่วนของครูผู้สอนไม่มีวุฒิบ้างนะครับไม่เข้าใจกระบวนการลูกเสือที่ที่แท้จริง นะครับ ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับในส่วนที่สามก็คือส่วนของผู้บริหาร นะครับ หลายๆวิไลที่เป็นสถานศึกษาขนาดเล็ก นะครับก็จะขาดงบประมาณนะครับในในส่วนที่จะสนับสนุนให้ ให้ให้คุณครูนะครับได้ไปฝึกอบรมนะครับได้วุฒิมา อี ดี ซี เอ ดี ซี นะครับก็จะต้องใช้งบประมาณหรือ จะซื้อวัสดุอุปกรณ์นะครับที่เอามาใช้ในการเรียนการสอนนะครับอย่างเช่นเวลาเข้าค่ายการเรียนวิชาบุกเบิกอะไรพวกนี้นะครับเราก็ต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ที่ ต้องใช้งบประมาณนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับในในส่วนของปัญหาที่เกิดขึ้นใน การสอนลูกเสือวิสามัญครับผม
ครับขอบคุณครับเป็นอาจารย์นะครับที่สอนในวิทยาลัยเทคนิคนะครับเซกานะครับซึ่งเป็น หน่วยงานที่เข้าถึงผู้เรียนที่มีอายุมากขึ้นนะครับจากระดับประถมศึกษานะครับ ครับ สำหรับการนำเสนอนะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องของการ ที่เป็นปัญหาอุปสรรคนะครับในการพัฒนาลูกเสือไทยนะขออนุญาตนำเรียนสรุปนะครับประเด็นนะครับเริ่มจาก ท่านแรกก่อนนะครับท่านทิตินันท์นันทศรี ท่านทิตินันท์นันทศรีนะครับรองผู้อำนวยการนะครับสรุปประเด็นเกี่ยวกับ ปัญหานะครับในระดับในระดับหรือว่าระดับสูงนะครับนะก็เป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับโครงสร้าง ที่ที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็เหมือนกับว่าขาดการกำกับดูแลนะครับจากจากผู้ที่เป็นบอร์ดบริหารนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของงบประมาณนะครับนะที่ที่ไม่เป็นระบบแล้วก็ไม่ไม่ต่อเนื่องนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่จะนำไปสู่ผู้เรียนก็คือในเรื่องของขวัญและกำลังใจนะครับของผู้ปฏิบัติงานนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านนิรันดร์อันทศรีนะครับท่านเป็นตัวแทนจากศึกษาธิการจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านได้ นำเรียนแล้วก็พอที่สรุปประเด็นนะครับเป็นเรื่องของ ที่เป็นตัวบทกฎหมายนะครับก็คือเรื่องพรบลูกเสือนะครับนะพระราชบัญญัติลูกเสือนะครับซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ ที่ยังไม่ทันสมัยอยู่นะครับนะจะต้องปรับนะครับปรุงอยู่นะครับในตอนนี้นะครับเป็นพรบลูกเสือห้าหนึ่งนะครับส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของของนโยบายนะครับของความต่อเนื่องนะครับแล้วก็ปัญหาที่เจออีกเรื่องหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญนะครับเฉพาะเรื่องที่ต้องการฝึกอบรมนะครับที่ที่หน่วยงานทางศึกษาจะนำมาใช้ในการ พัฒนาบุคลากรในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการศึกษานะครับแล้วก็ประเด็นที่ตรงกันกับ ในระดับเบื้องบนก็คือในเรื่องของแรงจูงใจนะครับส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับท่านผู้อำนวยการรัตนาจันทโคตรนะครับได้นำเสนอในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความ การนำไปปฏิบัตินะครับในระดับสถานศึกษาก็คือเรื่องของความไม่เข้าใจนะครับในในธรรมชาติในวิชาของของลูกเสือนะครับของผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือก็เป็นเรื่องของ คุณครูเองขาดองค์ความรู้แล้วก็มีคุณครูที่มีประสบการณ์ในการจัดกิจกรรมนี่ ไม่ไม่เพียงพอนะครับสำหรับหน่วยงานต่างๆนะครับสำหรับหน่วยงานที่อยู่ในระดับสถานศึกษานะครับโดยเฉพาะโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ บุคลากรทางลูกเสือนี่มีน้อยนะครับอันนี้คือประเด็นที่ทางสถานศึกษานะครับได้สะท้อนมาและที่สำคัญในเรื่องก็คือเรื่องของเครื่องแบบนะครับนะแล้วก็อุปกรณ์ในการจัดกิจกรรมนะครับ ส่วนบทสรุปนะครับในระดับการจัดการศึกษาในระดับที่ที่สูงขึ้นมานะครับในหน่วยงานที่ใกล้ชิดกับเยาวชนนะครับก็เป็นเรื่องของตัวผู้เรียนนะครับท่านสรุปประเด็นที่เป็นปัญหาในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับ แล้วก็ในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็สุขภาพสิ่งแวดล้อมนะครับของของผู้ที่ หน่วยงานแล้วก็ของผู้เรียนนะครับส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ บุคลากรนะครับบุคลากรซึ่งมีจำนวนน้อยนะครับในหน่วยงานของเทคนิคนะครับแล้วก็ สุดท้ายเลยท่าน นำเรียนเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะครับซึ่งก็ตรงกันกับหลายภาคส่วนนะครับที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษาซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาอุปสรรคของ การพัฒนาลูกเสือไทยนะครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่หนึ่งนะครับที่ทางผู้ทรงคุณวุฒินะครับทั้งสี่ท่านนะครับได้นำเรียน